สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับสำหรับข่าววันนี้เราเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีที่ล่องใต้ไปตรวจราชการที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมกับอ้อนชาวบ้านหยอดคำหวานว่ารักจังหู้ไหมเอาตัวและหัวใจมาฝากจะชื่นมื่นขนาดไหนต้องไปดูครับ บรรยากาศสุดอบอุ่นเลยนะครับระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเดินตลาดกิมหยงทักทายพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนโดยมีชาวบ้านที่ตะโกนให้กำลังใจลุงตู่สู้สู้นายกอยู่ต่อขอให้นายกรักษาสุขภาพ นายกพูดกับชาวบ้านช่วงหนึ่งนะครับว่าเอาตัวและหัวใจมาฝากที่ผ่านมารู้อยู่แล้วว่าเจอปัญหาอะไรทั้งโควิดและสงครามความขัดแย้งทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลพยายามทำทุกวิถีทางให้พวกเราอยู่ได้ให้เราอยู่รอดนั่นคือสิ่งที่ทำให้นายกอยู่ตรงนี้เพื่อแก้ปัญหา นายกยังบอกว่าเรื่องการเมืองมันก็ยุ่งอยู่อย่างนี้ตนไม่รู้ว่าใครจะเป็นนายกที่ดีเป็นผู้นำที่ดีเป็นเรื่องของอนาคตก็ลองดูแล้วกันเพราะการเลือกสสก็เป็นการเลือกนายกเพราะนายกก็มาจากสสเลือกครับ หลังยืดเยื้อกันมานานกว่าสองเดือนกับการค้นหาความจริงการเสียชีวิตของคุณแตงโมภัทรธิดาวันพรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าเที่ยงกว่าๆนะครับเดี๋ยวจะแถลงปิดคดีก่อนส่งสำนวนให้อัยการพิจารณากันต่อไปขณะที่ทนายเดชาเชื่อว่าตำรวจจะสามารถตอบทุกข้อสงสัยของสังคมได้ครับ กำหนดการแถลงปิดคดีของตำรวจจะเริ่มขึ้นตอนเที่ยงครึ่งนะครับโดยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและคณะพนักงานสอบสวนจะตอบทุกปมข้อสงสัยหลังรวบรวมหลักฐานมานาน หกสิบสอง วันเต็ม หลังจากนั้นจะนำสำนวนยื่นอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อพิจารณาต่อไป ขณะเดียวกันตอนบ่ายสองอัยการก็จะแถลงถึงคดีนี้เช่นเดียวกัน ด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของแม่คุณแตงโมบอกว่าไม่มีความกังวลใดๆเกี่ยวกับรูปคดีเพราะเชื่อว่าพยานหลักฐานต่างๆที่สนับสนุนการแจ้งข้อกล่าวหาครบถ้วนแล้วมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตำรวจจะตอบคำถามของสังคมได้เพราะมีการสอบพยานเป็นร้อยๆปากมีคลิปเป็นร้อยๆคลิป โดยตำรวจจะเปิดหลักฐานที่สามารถเปิดเผยได้และไม่กระทบต่อรูปคดี ทนายเดชายังบอกด้วยว่าตำรวจจะเปิดหลักฐานที่ชี้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างบนเรือทำไมคุณแตงโมถึงตกน้ำและความตายเป็นผลมาจากความประมาทของคนบนเรือหรือไม่ ส่วนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือจะถูกแจ้งข้อหาแต่ข้อหาแตกต่างกันไป โรเบิร์ต ปอแซเนี่ยจะถูกแจ้งข้อหาประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนคนอื่นๆจะถูกตั้งข้อหาให้การเท็จและทำลายหลักฐานเป็นต้น ญาติของสาวที่ตายทั้งกลมเตรียมที่จะฟ้องร้องเอาผิดกับทางโรงพยาบาลชื่อดังจังหวัดสระบุรีเรียกค่าเสียหายเป็นเงินสิบล้านบาทนะครับหลังจากหมอและพยาบาลเนี่ยปล่อยให้สาวคนนี้นั่งรอไม่ผ่าตัดทำคลอดให้สุดท้ายเสียชีวิตทั้งแม่และลูกครับ ประเด็นนี้คุณแม่อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลชื่อดังในจังหวัดสระบุรีจากนั้นลูกน้อยเสียชีวิตภายในครรภ์ครับแต่ว่าหมอไม่ยอมผ่าเด็กออกปล่อยให้แม่นั่งรอจนแม่มาเสียชีวิตอีก โดยผลการชันสูตรศพพบการหักของซี่โครงขวาด้านหน้าซี่ที่ สี่ถึงหก และกระดูกซี่โครงด้านซ้ายหน้าซี่ที่ สองถึงหก ระบุการเสียชีวิตคือภาวะแทรกซ้อนอันเป็นผลจากการที่ทารกเสียชีวิตในครรภ์ญาติญาติก็เลยคาใจนะครับและตั้งคำถามว่าทำไมแพทย์และพยาบาลไม่ทำคลอดให้ปล่อยให้แม่เด็กเสียชีวิตไปด้วย ทางครอบครัวเรียกค่าเสียหายกับทางโรงพยาบาลสองชีวิตเป็นเงินสิบล้านบาทหากตกลงกันไม่ได้ก็จะยื่นฟ้องร้องทางแพ่งต่อไปครับ ตำรวจคุมตัวเสี่ยโรงงานขยะรีไซเคิลไปทำแผนคดีจี้ชิงทองกลางเมืองลำพูนนะครับที่เรามีการนำเสนอไปเมื่อวานนี้ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีการก้มกราบขอขมาเจ้าของร้านทองด้วยพร้อมเปิดเผยว่าที่ทำไปเพราะว่าเป็นหนี้พนันออนไลน์ครับ คดีนี้คนร้ายได้ทองรูปพรรณไป ยี่สิบ เส้นน้ำหนัก ห้าสิบสี่ บาทนะครับช่วงเกิดเหตุกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนครับ ช่วงสายของวันนี้ตำรวจคุมตัวเสี่ยโรงงานขยะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพระหว่างทำแผนคนร้ายก้มกราบขอขมาเจ้าของร้านทองด้วยพร้อมพูดว่าสำนึกผิดกับการกระทำและขอให้ยกโทษให้ด้วย ตำรวจบอกว่ามูลเหตุครั้งนี้เกิดจากคนร้ายมีปัญหาด้านการเงินเนื่องจากติดหนี้พนันหลายล้านบาทก็เลยก่อเหตุขึ้น และยังมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการหลบหนีครับ ส่วนที่ติดไปไหนหนีไปไหนไม่ได้เลยครับคือเรื่องนี้อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจใครที่เป็นผู้ปกครองด้วยนะครับอย่าปล่อยให้ลูกหลานเล่นเพียงลำพังมีหนูน้อยอายุแค่ห้าขวบครับเล่นซนจนนิ้วเนี่ยไปติดอยู่ที่กลอนประตูรั้วเดือดร้อนไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับต้องมาช่วยเหลือกันทุลักทุเลทีเดียวน้องก็ร้องไห้ตลอดเวลาครับ กู้ภัยสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่เอาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและอุปกรณ์ตัดเหล็กมาช่วยหนูน้อยวัยห้าขวบที่เล่นซุกซนนะครับจนนิ้วเนี่ย ไปติดอยู่ตรงกลอนประตูรั้วบ้าน คือแหย่เข้าไปแบบนี้แล้วเอาออกไม่ได้นะครับนิ้วบวมนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยกู้ภัยพยายามจะดึงนิ้วของน้องที่ติดอยู่ให้ออกมาแต่ว่าไม่สำเร็จครับก็เลยตัดสินใจตัดเหล็กกลอนประตูแบบนี้นะครับ ต้องช่วยกันงัดแงะแบบนี้ครับคุณผู้ชม ขณะที่หนูน้อยรายนี้ก็ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ บอกว่าหนูเจ็บหนูเจ็บนะครับ การช่วยเหลือใช้เวลาพอสมควรแต่ที่สุดแล้วเนี่ยสามารถช่วยน้องออกมาได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่กู้ไฟเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับให้ผู้ปกครองคอยดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดอย่าให้คลาดสายตาเพราะอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้ครับ เรื่องต่อไปใครเจอแบบนี้ก็คงไปไม่เป็นเลยนะครับชาวบ้านเขาจอดรถติดไฟแดงกันอยู่จู่ๆมีรถเก๋งคันหนึ่งที่ขับย้อนสอนแล้วก็มาจอดขวางถนนขวางอยู่ตรงหน้าทางตำรวจบอกว่าสภาพนี้น่าจะเมาครับ ให้คุณผู้ชมดูรถคันนี้นะครับ นี่คือรถเก๋งที่ขับย้อนสอนมานะครับคุณผู้ชมคือไม่สนใจเลนอะไรเลยทั้งสิ้นขับมาแล้วก็มาจอดแบบนี้ครับ จนกระทั่งเดี๋ยวไฟเขียวนะฮะ รถคันนี้ก็ยังจอดอยู่ ท่ามกลางความงุนงงของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับว่าท่านมาจากที่ใดท่านเป็นใครกันแน่นะครับ นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งครับที่จอดติดไฟแดงบนถนนมิตรภาพจังหวัดขอนแก่นจะเห็นรถเก๋งคันนี้ที่ขับย้อนสอนผ่านแยกมาหยุดแล้วก็จอดขวางกลางถนน เจ้าของคลิปบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุกำลังขับรถจะกลับบ้านนะครับพอมาถึงสี่แยกไฟแดงเห็นรถเก๋งคันนี้ย้อนสอนมาหลายคันบนถนนก็บีบแตรให้สัญญาณนะครับไม่ให้รถเก๋งเนี่ยขับมาชนไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ขณะที่ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับมาสอบสวนเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเมานะครับหรือว่าอาจจะไม่ชินเส้นทางก็เลยขับขี่แบบนี้โชคดีไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ ราคาน้ำมันพืชทั่วโลกเตรียมที่จะปรับราคาสูงขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากที่อินโดนีเซียประกาศระงับการส่งออกน้ำมันปาล์มชั่วคราวครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มคาดการณ์ว่าคำสั่งระงับการส่งออกน้ำมันปาล์มชั่วคราวของอินโดนีเซียที่จะมีผลในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้จะทำให้ราคาน้ำมันพืชทั่วโลกโดยเฉพาะน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกทานตะวันและน้ำมันดอกคาโนล่าปรับตัวสูงขึ้นอีกรอบ โดยจะส่งผลกระทบเพิ่มขึ้นต่อผู้บริโภคในทวีปเอเชียและแอฟริกาที่กำลังเจอกับปัญหาราคาน้ำมันแพงและอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว การปรับตัวของราคาน้ำมันถั่วเหลืองมีสาเหตุมาจากปัญหาภัยแล้งในแอฟริกาใต้ ส่วนปัญหาสภาพอากาศที่เลวร้ายส่งผลให้การผลิตน้ำมันดอกคาโนล่าในแคนาดาได้รับผลกระทบไปด้วย ขณะที่น้ำมันดอกทานตะวันแพงขึ้นเนื่องจากเจอภาวะสงครามในยูเครนนะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าก็สิบสตาร์บันเทิงติดตามได้กับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
เติมความสดชื่น ดื่มบลู
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ อยู่ด้วยกันในอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายนแล้วค่ะ มีข่าวบันเทิงหลากหลายมาอัปเดตกันเหมือนเดิมค่ะ ข่าวแรกของเรามาที่ข่าวเศร้ากันก่อนนะคะ กับการสูญเสียอดีตนางแบบชื่อดังติ๋มเพ็ญพรนะคะ หลังจากที่ป่วยเป็นหลายโรครุมเร้าเลยค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ อดีตนางแบบดังติ๋มเพ็ญพรที่ป่วยเป็นหลายโรคนะคะ ทั้งไทรอยด์ถุงลมโป่งพอง ซูบผอมเลยค่ะ จนน้ำหนักเนี่ยเหลือเพียง ยี่สิบหก กิโลกรัม ก็ได้รับความช่วยเหลือจากนักแสดงจิตอาสาอย่างบินบรรลือฤทธิ์นะคะ ล่าสุดทางด้านบินได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ แจ้งข่าวเศร้าว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ติ๋ม วันนี้ขอเชิญพี่ เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆ คนในวงการบันเทิงแล้วก็ เอฟ ซี พี่ติ๋มร่วมรดน้ำศพนะคะ ที่วัดหลักสี่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งแฟนๆก็ต่างเข้าไปร่วมแสดงความไว้อาลัย ต่อการจากไปของอดีตนางแบบดังในครั้งนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่นักแสดงสาวโมอามีนานะคะ ที่เตรียมจะขอคุณแม่ทำสารคดีของพี่สาวคนสนิทอย่างแตงโมภัทรธิดาค่ะ เพื่อปล่อยในวันครบรอบการจากไปหนึ่งปีค่ะ ครบรอบ สอง เดือนแล้วนะคะสำหรับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดา กับเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ วันก่อนโมอามีนาก็เพิ่งปล่อยคลิปประมวลบรรยากาศในพิธีไว้อาลัยให้ทุกคนได้คิดถึงกันนะคะล่าสุดสาวโมก็เผยกับทีมข่าว Gossip Star บันเทิงว่า เตรียมจะทำสารคดีของแตงโมภัทรธิดา พี่สาวคนสนิทนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยจดจำตลอดไป ซึ่งคิดไว้ว่าจะปล่อยในวันครบรอบหนึ่งปีของการจากไปค่ะ
โปรเจกต์มันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ เรามีตัวอย่างในใจเราเป็นเหมือนเอมี่ไวท์เฮาส์อะค่ะ น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ว่าอยากให้ชนแบบครบปี ก็จะไล่ตั้งแต่วัยเด็กต่างๆ นู่นนี่นั่นก็คือมันยากตรงที่ตามหาฟุตเนี่ยแหละค่ะ อยากอยากจะให้ให้ให้คุณแม่มามีส่วนร่วม แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้แบบปรึกษา แล้วก็พี่โมนับถือศาสนาคริสต์มาก รักในพระเจ้ามาก ก็อยากจะให้มันมีในเรื่องของศาสนาที่พี่เคารพนับถือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราจะหาได้เท่าที่เราหาได้อย่างเต็มความสามารถ
มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มฟลุ๊คจิระค่ะ ที่ออกมาเปิดใจหลังไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดที่อยู่มานานถึง สิบห้า ปีเลยนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้แฮปปี้ค่ะ ที่ได้รับโอกาสใหม่ๆ ในฐานะของนักแสดงอิสระค่ะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของนักแสดงหนุ่มฟลุ๊คจิระเลยนะคะ ที่ไม่ขอต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเก่าอย่าง อาร์ เอส ค่ะ หลังอยู่มานานกว่า สิบห้า ปีเลยนะคะ โดยเจ้าตัวก็เปิดใจเลยว่าเหตุที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยเพราะว่าอยากจะเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในเส้นทางของวงการบันเทิงค่ะ แม้จะเคว้งบ้างในช่วงแรกๆ แต่ว่าโชคดีที่ทีมงานใหม่ๆ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งนี้ยังถามถึงธุรกิจความงามด้วยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า งานนี้เจ้าตัวกุมขมับเลยค่ะ พร้อมยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยยังพอรับไหว แต่เรื่องความเสียหายขอไม่พูดดีกว่าค่ะ
ตอนนี้อิสระแล้วก็ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วครับอยู่ อาร์ เอส มานานนะประมาณ สิบห้า ปี ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน จริงๆก็การต่อสัญญามันจะมีการคุยก่อนสัญญาหมดสักพักสักระยะหนึ่งอยู่แล้วครับ ก็ประมาณแบบปีหนึ่งปีครึ่งอาจจะเริ่มมาคุย จริงๆผมก็ตัดสินใจมาสักพักหนึ่งแล้ว มันถึงเวลาที่แบบเราจะได้ได้ลองทำอะไรด้วยด้วยตัวเอง ได้ลองเอ่อทำอะไรใหม่ ๆทำในตามสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ก็ได้ลองงานที่อื่นก็รู้สึกว่าเราอาจจะเก่าที่ที่เก่านะ แต่พอมาเป็นที่ใหม่เราก็เป็นเด็กใหม่ พอเราออกมาเนี่ยเราเหมือนกับตอนแรกก็เคว้งเหมือนกัน เพราะว่าเราเหมือนไม่ได้อยู่บ้านเรา ก็พบเจอกับทีมงานใหม่ ๆ พบเจอกับพี่ๆคนใหม่ ๆ ก็รู้สึกว่าก็ต้องทำความรู้จักกันใหม่ แต่ทุกที่ก็น่ารักมากให้การตอบรับดีครับ
วันนี้ปิดท้ายเอาใจคอซีรีส์จีนกันหน่อยนะคะ กับเรื่องรักนี้ดุจดาวเคียงเดือนที่ฉายแล้วทางโมโนแม็กซ์ค่ะ ซีรีส์จีนเรื่องรักนี้ดุจดาวเคียงเดือนนะคะก็เป็นเรื่องราวของเหยียนจือเสียบุตรสาวของเสมียนวังหลวงค่ะด้วยเหตุบางอย่างนะคะทำให้ต้องปลอมตัวไปเป็นขันทีเข้าไปในวังค่ะต่อมาบังเอิญไปก่อกวนฮ่องเต้ผู้หล่อเหลาเข้านะคะแต่ว่าฮ่องเต้คนนี้เนี่ยมีนิสัยแปลกประหลาดมากๆนั่นคือเหยียนจินโดยที่ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นฮ่องเต้นะคะเธอก็เลยได้เลื่อนขั้นเป็นขันทีส่วนพระองค์ค่ะกลายเป็นทั้งทาสที่เขาแกล้งแล้วก็ทั้งคู่หูคอยช่วยเหลือฮ่องเต้จอมกวนนะคะนับวันความสัมพันธ์ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่สุดท้ายความลับเรื่องเป็นหญิงก็ถูกเปิดเผยกับฐานะที่ไม่คู่ควรกับฮ่องเต้นะคะเรื่องราวจะจบยังไงติดตามได้จากซีรีส์จีนเรื่องนี้รักนี้ดุจดาวเคียงเดือนทางโมโนแม็กซ์ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Daily News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ